สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่ององค์สมเด็จสายมูกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีพระองค์ใหม่ๆ มา มาให้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ
สามสิบหกองค์ค่ะ
สามสิบหกองค์ครับ
สวยๆเลยนะคะ
มีสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
แล้วก็
แล้วแล้วก็ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับ
ส่งฟรีแล้วก็มีเงินเก็บเงินปลายทางนะคะ
ใช่ครับ
อุดหนุน แต่ลองพูดแบบว่าอ้อนวอนพี่ๆสิ
ช่วย ช่วยอุดหนุนแม่หนูด้วยนะครับ
ช่วยแม่เอขายด้วยนะครับ
ครับ
อาโนพูดคนเดียวได้ป่ะสามสิบหกองค์อ่ะแม่เอขี้เกียจ
<laughs>
อาโนพูดได้ไหม
ไม่ไหว
ไหวเหอะ <laughs> ไหนลองไหวลองพูดดิอ่ะองค์ที่หนึ่งเรามาดูกันนะคะ
อืม
เหมือนน้องโมเน่ไงอาโน น้องโมเน่เขายังช่วยแม่เขาขายของเลย อาโนก็ช่วยแม่มั่งดิอ่ะหนึ่งสองสามพูด
องค์แรก คือ
คืออะไรคะ
พระที่
อุ้ย
อุ้ย
<laughs> คือพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ อุ้ยไล่มันออกไปก่อนเดี๋ยวมันจะเข้าห้องเรา ว้าย เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ
เป็น
อาโนเห็นมวลสารสีอะไรบ้างจ๊ะในหน้าจอ
สีครีมฮะ
เม็ดมวลสารเล็กๆจุดๆเนี่ยสีอะไรบ้าง
สีดำครับ
สีดำแล้วก็สีอะไรอีก
สีส้มๆชาไทย
โอเค สีส้มส้มชาไทยนะคะ ก็คือผงพระกำแพงซุ้มกอนะคะ เดี๋ยวก่อนปรับกล้องก่อน
เรียกไป
ไม่ได้สิบองค์ก่อนค่อยไปให้กำลังใจแม่ก่อน โอเคนะ สิบองค์ค่อยไปโอเคปะ
ครับ
แล้วก็ช่วยกันพูดด้วยเนี่ย หนาวยังบ้านเราอ่ะ บอกพี่ๆเขาสิ
บ้านบ้านหนูเริ่มหนาวแล้ว
อุ้ย
แบบเป็นอากาศหนาว
ด้านหลังของพระนะคะ
อากาศบ้านแถวแถวบ้านหนูเริ่มหนาว เย็นเย็น
ด้านหลังเรียบค่ะ
แล้วแล้วหนูก็จะกลายเป็นหวัดแล้วแต่ยังไม่เป็น
เพราะหนูเป็นภูมิแพ้ไม่หายสักที ต่อไปองค์ที่สองค่ะ
ใช่ ไม่เป็น
อ่ะหนูพูดขายองค์นี้ให้หน่อย
องค์นี้สีมีมีเป็นสีเขียวเขียวเขียวมิ้นท์
อืม
นะฮะมี
มีฐานกี่ชั้น
มีฐาน เดี๋ยวหนูขอดูฐานใหม่ นี่หนูขอดูนะ สี่ชั้น
ฐานสามชั้นข้างบนตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าตักขององค์พระ
อ้าว หนูเห็นด้านล่างสุดอะ
ด้านล่างเขาเป็นเถาวัลย์ครึ่งซีก
หนูเห็นสองอัน
เขาเรียกว่าซุ้มเถาวัลย์ผ่าซีก
สูงสองวันผ่า ผ่าซีก
เอ้ยไม่ใช่หวายรอยหวายผ่าซีก
รอยหวายผ่าซีก
เนี่ยที่อาโนเห็นนะใช่ไหมอุ้ยลมแรงมากฝนจะตกหรือเปล่าหรือลมหนาวเนี่ย
หนาวมาก
ไปต่อองค์ที่สามไป
ว้า องค์นี้หนูหนูรู้สึกน่ากลัว
ไม่เอา ไม่ได้อาโนต้องพูดว่าพระสวยทุกองค์
เหรอ พระ
แต่ว่าสวยแบบดุดันเข้มขลัง ดูน่าเกรงขามต้องพูดอย่างนี้
ใช่อุ้ยเสียงอะไรอะ
นาฬิกาปลุก อาโนต้องบอกว่า
ดูดู
พระแก่ปูนเปลือกหอย
ตรงดูตรงใบหน้า
อ่ะ
น่ากลัว
ไม่น่ากลัวค่ะ เขาเป็นแบบว่าผ่านการใช้งานมาแล้ว ผ่านกาลเวลา
ลองลองเปิดด้านหลังใหม่
นี่ค่ะ
หนูเห็นว่าสีแดง
เม็ดพระอ่ามวลสารพระกำแพงซุ้มกอ พูดดิ
มวลสารพระกำแพงลุ้งกอ
มวลสารของพระกำแพงซุ้มกอ
มวลสารของพระกำแพงลุ้งกอ
ต่อกันที่
องค์ที่สี่นะครับ
องค์ที่สี่ อันนี้มวลเม็ดมวลสารหลายสีมากเลยค่ะ
สีเหลือง สีแดง สีชมพู สีน้ำตาล สีฟ้าสีโอ้ย
แล้วพี่มิ้นอยู่ข้างล่างปะ
โอ้ย พี่วินที่อยู่ด้านล่าง
โอเค
มีหลายสี
อันนี้เรียบเรียบแบบ
มีสีดำหนูจำไม่ได้แล้วว่าหนูพูดไปกี่สี
โอเค องค์ที่สี่ค่ะ
ไปต่อองค์ที่ห้า
องค์ที่ห้าเหมือนกันเลย กล่อนกล่อนแม่เหล็กดูดติดหรือเปล่านะ แม่เหล็กดูดติดก็คือ
อุ้ย ดูติด
ถ้าแม่เหล็กดูดติดก็คืออะไรคะ
ก็คือเหล็กไหลไถดำ
เหล็กไหลไพรดำ
เอาสำเนียงไม่ค่อยใช่
สำเนียงอาจจะแบบเพี้ยนเพียนนิดนึงแต่ความหมายเดียวกันนะคะ
ใช่เหล็กไหล
ไพรดำ
ไพรดำ
อืม
ไฟดำ
ถ้าถ้าดูรูปไม่ทันทำไง เอ้ย ถ้าดูไม่ทันทำไงคะ
ให้ติดต่อโทรมาเอบอกว่าขอดูรูป
ดูรูปไม่ทันทักเข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ใช่ครับไปต่อองค์ที่หกกันครับ
อันนี้ปรางไสยญาติค่ะบางขุนพรหมนะคะ
อู้ หนูคิดว่าเขายืนอยู่
เขานอน <coughs> องค์นี้ปรางไสยาสน์บางขุนพรหมค่ะ
มองดีๆอาจจะเป็นพระปกติ แต่ถ้าลองกลับหัว จะกลายเป็นรูปพระที่นอนอยู่
ผิวแห้งๆเลย แล้วก็บางขุนพรหมเขาจะไม่ค่อยมีแบบมวลสาร อืม เม็ดมวลสารอะไรเงี้ยนะคะ องค์ที่หกค่ะ
องค์ที่
ดมยาดมก่อนมึนหัว
อ้าว องค์ที่เจ็ดครับ
ตอนที่รายการที่เจ็ด
วิมีสีขาวๆเอ้ยสีเขียวๆ
สีเขียวก้านมะลิ
ก้านมะลิ
อืม เขียวก้านมะลิ
เมื่อกี้หนูตกใจ
เกศทะลุซุ้มอกวี
หนูตกใจแรงเกิน
พยากรณ์อากาศด้านนอกให้พี่ๆฟังหน่อยค่ะ
หนาวมากครับ
โอ้ย ข้างหลังนะคะ เรียบๆนะคะ อาจจะมีแบบว่าพวกน้ำอ้อย พวกนี้นะคะ องค์ที่เจ็ดค่ะ
รู้แล้วน้ำอ้อยสีอะไร
สีอะไร
น้ำตาล ออก
ต่อกันที่รายการที่แปด พิมพ์เจด
น้ำตาลน้ำตาล
ี พิมพ์เจดีที่มีแร่ตะไบทองเยอะมากเลย
พิมพ์เจดีย์ไร่ตะไบทอง
แร่ตะไบทอง
แร่ตะไบทอง
อือหือ อืม
มีเยอะมากครับ
พิมพ์เจดีนะคะ ราคาสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ
ไม่แพงแต่ถูกครับ
เป็นราคาถูกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อโนพูดขายอีกเหมือนน้องโมเน่ไง น้องโมเน่เขายังพูดหนึ่งเด้อสองเด้อแปดเด้อ ต่อกันที่รายการที่เก้านะคะ ลงรักปิดทองค่ะ องค์นี้เนื้อวันนะสี
รัก
สีครีมครีม
ตามตรงขอบเป็นสีดำ
เขาเรียกว่ารักดำ
ๆ รักดำ
ใช่ แล้วก็องค์นี้เกศทะลุซุ้มเลย องค์นี้องค์ที่เท่าไหร่
องค์ที่เก้าครับ
บอกราคาอีกทีนึง
อาละสองร้อยบาทครับ ถูกๆไม่แพง
สององค์เท่าไหร่
สององค์สี่ร้อยครับ
สามองค์
ห้าร้อย หรือหกร้อย
สามองค์ก็หกร้อย เพราะว่ายังวันนี้ไม่ใช่โปรโมชั่นค่ะ
อ๋อ อ๋อ
สี่องค์เท่าไหร่
สี่องค์แปดร้อย
องค์นี้องค์ที่สิบนะคะ องค์ที่สิบ
ปกติขายแต่ห้าร้อย
มีเส้น อุ้ย องค์นี้นี่
มีเส้นมีใย
เส้นใย เส้นใยเยอะมากเลย องค์ที่สิบนะคะ
ไป
พูดก่อนอีกอีกสิบองค์ ช่วยแม่ก่อน
<laughs>
ด้านหลังนะคะ
มีทอง
เออ มีทองสวยงามเหลืองอร่ามเลยเนาะ
ได้เหลืองเหลือก
เหลืองมีเหมือนอะไรเหมือนอะไร
เหมือนเล็บไม่
เออ องค์ที่
องค์ที่สิบครับ
ข้างบนเป็นแบบเกศเป็นเปลวไฟเลยเนาะ
เก็บเปลวไฟ
รายการที่สิบเอ็ดค่ะ
เป็นผงสีขาวๆ
ผงโรยแป้ง ช่วยช่วยกันพูดขายก่อน ถูกใจองค์ไหนปิดได้เลยครับ
นี่ นี่ฐานฐานอันที่สามใหญ่
อืม
ไม่เหมือนคนอื่น
ข้างหลังสังขยา องค์นี้รายการที่สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ด
ไปต่อกันที่รายการที่สิบสอง
สิบสองครับ
ข้างหลังจะเป็นหลังกาบหมาก เหมือนจะมีน้ำอ้อยทำแบบว่าเป็นเคลือบนะคะ องค์ที่สิบสอง อนุพูดดิ พูดแบบ ต่อกันที่องค์ที่สิบสาม
สิบสาม เป็นสีทอง
ถูกใจองค์ไหนดูรูปไม่ทันทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ครับ
องค์ที่สิบสามค่ะ
ที่
ไปกันอันนี้องค์ที่สิบสามนะคะ ต่อองค์ที่
เลข
สิบสี่
สี่ครับ
มีพวกคราบแคลไซต์ขึ้นนะคะ ใบหน้ารูปไข่
แมว
องค์ที่สิบสี่ค่ะ
มีน้ำมันตังอู
สิบสี่จ้า
สี่
ไปต่อรายการที่สิบห้า
ห้า
พุทธศิลป์สุโขทัยค่ะ องค์นี้นะคะ
สุโขทัยครับ
แบบว่าปูนเปลือกหอยเนี่ยแก่มาก แก่ปูนเปลือกหอยเนี่ยนี่ ขึ้นมาเป็นแบบหมุนฟองเต้าหู้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ สิบห้าค่ะ
สิบห้า
องค์ที่สิบห้านะคะ
สิบห้าครับ
อกล่องหรืออกคุด ไปต่อองค์ที่สิบ
สิบหกครับ
หก อโนไปเลยไป ไปเล่นเถอะ องค์ที่สิบหก ก็ค่อยๆดูค่อยๆตัดสินใจเอาที่เราชอบนะคะ องค์ที่สิบ องค์ที่สิบหกค่ะ ต่อกันที่องค์ที่สิบเจ็ดนะคะ มีรักดำแล้วก็มีพวกปูนเปลือกหอยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ สิบเจ็ดค่ะ ต่อกันที่องค์ที่สิบแปด องค์นี้องค์ที่สิบแปดนะคะ ไปกันต่อค่ะ องค์ที่สิบเก้าค่ะ องค์ที่สิบเก้า บรรยากาศอึมครึมมากเลยนะคะ หลังเรียบเรียบเลยองค์นี้ องค์ที่สิบเก้านะคะ สิบเก้า ต่อองค์ที่ยี่สิบค่ะ องค์ที่ยี่สิบ ด้านข้าง ด้านบน องค์ที่ยี่สิบนะคะ ไปต่อกันที่องค์ที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ เพื่อนทักมาทำไมตอนนี้นะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ใช้มือถือสองเครื่องค่ะ แคลไซต์ขึ้นนะคะ เนี่ยเต็มเลยนะคะ พี่ๆชอบองค์ไหนก็ค่อยปิดนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะ ทักมาขอดูรูปได้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยดู อี พี หน้าก็ได้นะคะ นี่องค์ที่ยี่สิบเอ็ด ต่อกันที่องค์ที่ยี่สิบสอง องค์นี้ท่านมารอบนี้ เอารอบที่สามแล้วค่ะ องค์ที่ยี่สิบสองคือบาง อี พี เนาะ เอ๊ก็เอาพระองค์เดิมๆมาวน แล้วก็แทรกองค์ใหม่เข้าไปบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ก็เผื่อแบบพี่ๆท่านใหม่เขาอาจจะชอบนะคะ เผื่อพี่ๆท่านเก่าอาจจะเปลี่ยนใจอะไรอย่างงี้นะคะ นี่องค์นี้รายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองค่ะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสามนะคะ องค์นี้องค์ล่ำเลยนะคะ เป็นแบบเนื้อฟิลเนื้อก้นครกนะคะ มีสังคติด้วยนะคะ องค์นี้ หรืออาจจะเรียกว่าพิมพ์สังคติเนาะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ไปกันต่อค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ พิมพ์องค์นี้คือสวยมากนะคะ สมส่วนสมมาตรสุดๆเลยนะคะ องค์นี้ รายการที่ยี่สิบสี่ ก็จะเป็นเกศทะลุซุ้มนะคะ นี่ด้านล่าง ด้านหลังเรียบๆนะคะพี่ๆ ยี่สิบสี่ รายการยี่สิบสี่นะจ๊ะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะคะ เนื้อวรรณะสีขาวเลย พิมพ์เส้นด้ายนี่ก็จะเป็นของบางขุนพรหมนะคะ นี่ค่ะ เนื้อสีขาวๆเลยนะคะ ด้านข้าง ด้านล่างค่ะ อุ้ยมือสั่น ยิ่ง ยิ่งแบบพยายามเกรงยิ่งสั่นเราต้องผ่อนคลาย relaxing เราต้อง รีแลกซ์นะคะ ไม่อยากให้พระร่วงไง ก็เลยแบบต้องจับแน่นๆ พอจับแน่นปุ๊บมือสั่นเลย องค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้าค่ะ ต่อค่ะ พิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหมรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ปูนเปลือกหอยจะขึ้นเยอะมากเลย ดมยาดมไปนะคะวันนี้ ปวดหัวนิดหน่อย แต่ก็ไม่เท่ากับทำงานประจำ คือทำงานประจำปวดหัวทั้งวัน ปวดหัวกับลูกค้าทั้งวัน แต่นี้ลูกค้านะคะ อาจจะมีสักหนึ่งวันสองวันในหนึ่งเดือนที่ปวดหัวกับลูกค้า เพราะว่าส่วนใหญ่มีแต่พี่ๆเมตตาใจดีเนาะ จริงอันนี้พูดจริงๆเลยมีแต่พี่คุยง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย แชร์ความรู้ให้ องค์ที่ยี่สิบหกค่ะ ไปกันต่อองค์ที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เนื้อเนี่ยละเอียดเลย นวลกริบเลยนะคะ ตัวอะไรอีกอะ อ้าว แมงเม่า องค์นี้นี่ผอมเพรียวนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่ ยี่สิบ เจ็ด ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ นี่ค่ะ รายการที่สิบแปดค่ะ เนื้อละเอียดเลยนะคะเนี่ย ท้องฟ้ามันเหมือนฝนจะตกจริงนะ แต่มันเป็นท้องฟ้าของเว ฤดูหนาวละมั้งคะ อ่า พูดถึงเรื่องท้องฟ้าไปแล้วก็ส่องพระให้พี่ๆดูไปนะคะ ราคา สองร้อย บาท ส่งฟรีและมีเก็บเงินปลายทางนะคะ องค์นี้รายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ต่อกันที่องค์ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ องค์ที่ ยี่สิบเก้า นี่เลย ผิวแห้งแกร่งเลยค่ะ องค์นี้นะคะ มวลสารค่อนข้างเยอะเลยนะคะ พี่ๆ องค์นี้องค์ที่ ยี่สิบเก้า องค์ที่ ยี่สิบเก้า จ้า ไปกันต่อองค์ที่ สามสิบ นะคะ องค์ที่ สามสิบ มีรอยแบบว่ากระเทาะออกไปนิดนึง องค์นี้นะคะ องค์ที่ สามสิบ ค่ะ ข้างหลังสังขยา องค์ที่ สามสิบ นะคะ ต่อกันที่องค์ที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ก็จะมีหยกเขียวนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ องค์นี้ข้างหลังก็จะเป็นเหมือนแบบพวกน้ำอ้อยนะคะ สีประมาณนี้นะคะ ตามที่เอเข้าใจนะ องค์ที่สามเอ็ดค่ะ องค์ที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อกันที่รายการที่สามสิบสอง ด้านล่างกับด้าน รายการที่สามสิบสองนะคะ ไปต่อค่ะ รายการที่สามสิบสามค่ะ เราก็ดูที่เราชอบนะ องค์ละสองร้อยบาท สององค์สี่ร้อย สามองค์หกร้อย สี่องค์แปดร้อย ห้าองค์หนึ่งพันนะคะ หลังเรียบ องค์ที่สามสิบสามค่ะ ไปต่อองค์ที่สามสิบสี่ เนื้อขาวละเอียดนะคะ แมทได้กับกรอบทุกสีเลยนะคะ องค์นี้ แมทได้กับกรอบทุกสีเลย หมายถึงว่ากรอบใส่พระค่ะ ด้านหลังนะคะ รายการที่สามสิบสี่ค่ะ ไปต่อรายการที่สามสิบห้า รายการที่สามสิบห้านะคะ เนื้อขาวนะคะ ดูหนึกๆนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ จะมีมวลสารของพระกำแพงซุ้มกอ แล้วก็เป็นผงฐานก้านธูปนะคะ นี่ มีเส้นบังคับพิมพ์ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ องค์ที่สามสิบสามค่ะ สุด อุ๊ย ขอโทษค่ะ องค์นี้องค์ที่สามสิบห้านะ องค์ที่สามสิบห้าค่ะ สุดท้ายองค์ที่สามสิบหกนะคะ เนื้อองค์พระเนี่ยเหมือนสีน้ำตาลไม่ไหม้เนาะ ข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ มีรอยแตกแยกนะคะ เกศทะลุซุ้มค่ะ ก็จบแล้วนะคะ สามสิบหก องค์ อย่างไรแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ พรุ่งนี้เช้าลงคลิปไม่เกิน แปดโมงเช้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ให้ดูท้องฟ้าที่บ้านนะคะ ท้องฟ้าเหมือนแบบเมืองซอมบี้เลยนะคะ พี่ๆ เหมือนเมืองซอมบี้จริงๆแบบมืดอึมครึมเงียบมากบ้านนอกอะเนาะ ก็ลาไปก่อนค่ะ เจอกันพรุ่งนี้เช้า สวัสดีค่ะ